หาดแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยอง มีพูลวิลล่าห่างจากทะเลประมาณ 400 เมตร อยู่แถวนี้ด้วยนะ ขับรถเพียง 1-2 นาทีจากทะเลก็ถึงบ้านพักพูลวิลล่ากันแล้ว บ้านพักร่มรื่น มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่หน้าบ้าน ในตัวบ้านมีโต๊ะสนุก คาราโอเกะ Wi-Fi ฟรี เอาไว้บริการด้วยนะคะ ห้องครัวจะมีอุปกรณ์เครื่องครัวครบครัน สามารถประกอบอาหารได้เลยค่ะ มี1ห้องนอนในห้องครัวด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลย บ้านพักเรามี2ชั้นนะคะ ข้างบนมี3ห้องนอนกันเลยค่ะ ห้องใหญ่ตรงนี้จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็รอบๆบ้านเลยนะคะ มีห้องน้ำในตัวห้องนอนทุกห้องเลยนะคะ มาตรฐานพักได้ 12 ท่าน เสริมได้สูงสุด 15 ท่านเลยค่ะ เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้มากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ